สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดึกแล้วนะคืนนี้ ยังเหลือตั้งแสนเยอะเหรอ คืนนี้คึกคักมากเป็นพิเศษนะฮะ ลองดูนาฬิกานะครับ นาฬิกาเลยเที่ยงคืนแล้วแปลว่าเข้าสู่วันที่ 9 แล้วครับพี่น้องครับ วันการชุมนุมครบรอบ191 วันครบแล้วครับพี่น้องครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตย ก็จะเกิดขึ้น มาสู้อีกแล้ว คืนนี้ลุมพินีคึกคักเป็นพิเศษครับพี่น้องครับ ผู้ใหญ่ก็มีเรื่องที่จะแจ้ง อยู่ 2-3 เรื่องสำคัญนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือว่า เพื่อเป็นการรองรับมวลมหาประชาชน ซึ่งขณะนี้ ทั้งเดินทางมาถึงแล้วกำลังเดินทางอยู่ในระหว่างทางอีกเป็นจำนวนมาก นับแต่คืนนี้เป็นต้นไปพี่น้องครับ รอบสวนลุมพินีนี้ ไปทางถนนราชดำริ ต่อไปทางถนนพระรามหนึ่งเลี้ยวซ้ายตรงราชประสงค์ผ่านหน้าพารากอนถึงปทุมวันจัดตั้งจอและลำโพงเรียบร้อยคืนนี้พี่น้องครับรับคนได้หลายล้านคนครับพี่น้องในวันพรุ่งนี้ สวนลุมพินี เราก็จะเพิ่ม อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ หรือการดูแลการอำนวยความสะดวกอย่างอื่น ซึ่งสามารถที่จะรองรับมวลมหาประชาชนได้ แต่ว่า กิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง บรรดาแกนนำทั้งหลาย จะพร้อมกันที่เวทีนี้ ตั้งแต่เวลาประมาณ 7:30 น.เป็นต้นไปเราจะเริ่มเตรียมการที่จะเดินทางไปปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยครับพี่น้องครับ อย่าลืม ใครก็ตามที่ดูอยู่ทางบ้าน หรือใครก็ตามที่อยู่ในสวนลุมพินี วันพรุ่งนี้ อย่างที่ลุงกำนันบอก แต่ละคนตื่นเช้ามานั้นก่อน 9:09 น.โปรดเตรียมทุกอย่างให้พร้อม บางท่าน อาจจะเลือกเดินทาง ไปในจุดที่วันพรุ่งนี้ จะมีการกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติภารกิจ ถ้าท่านตัดสินใจเช่นนั้น อุปกรณ์ท่านเตรียมพกพาไปเองให้พร้อม ประเภทเต็นท์นอนมุ้งนอน เสื้อผ้าที่จำเป็นพี่น้องครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ ในเวลาก่อน 9:09 น.ทางลุงกำนันผมและแกนนำ จะบอกกับพี่น้องว่า ปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยนั้น เราจะดำเนินการอะไรกันบ้างแต่รับประกันได้ว่าสนุกแน่นอนครับพี่น้องงานนี้สมราคารอคอยเลย191วันของการชุมนุม ทีนี้ อาจจะมีบางคนสงสัยครับ ว่าถ้าหากมีปฏิบัติการเช่นนั้น เมื่อเราลง ทั้งลำโพง ทั้งจอโทรทัศน์ ที่เป็นจอใหญ่ๆเรียงรายไปตามถนนแล้วเนี่ย การชุมนุม ที่สวนลุมพินี จะยังคงมีอยู่ต่อหรือไม่ เรียนพี่น้องเบื้องต้นนะครับว่า จอติดไปแล้วแค่คืนเดียวอาจไม่คุ้มแต่ทักสองคืนนี้อาจจะคุ้มครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ ในกรณีที่วันพรุ่งนี้ มีปฏิบัติการที่เป็นกิจกรรมต่างๆที่ให้พี่น้องรับทราบ ความจริงแผนผังอยู่ในกระเป๋าผมเรียบร้อยเสร็จหมดแล้ว แต่คืนนี้ต้องปิดไว้ก่อน เพราะสอรสวันนี้ไอ้ปึ้งปลัดขิกนั่งเป็นประธานจ้องหัวล้านใสแหนวเลยครับพี่น้องหน้าจอกูไม่บอกมึง ปฏิบัติการพรุ่งนี้ จะยังคงเป็นความลับต่อไป ผมทราบข่าวว่า ตั้งแต่ช่วงเย็นมาจนถึงค่ำวันนี้ มีการคาดเดาเหตุการณ์กันไปต่างๆนานา เมื่อสักครู่นี้ มีคนส่งไลน์กับ Facebook มาหาผม บอกว่าวันพรุ่งนี้กปปส.จะไปตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นตรงนี้ บอกได้เลยครับ ทุกอย่างที่เป็นข่าวยังไม่จริงแม้แต่ที่เดียวของจริงพรุ่งนี้ 9:09 น.รู้กันครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปอ่านจากไลน์จาก Facebook ของจริงอยู่ที่การชี้แจงในวันพรุ่งนี้ แต่ผมเรียนกับพี่น้องครับว่า ปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยนี้ เราจำเป็น ที่ต้องร่นเวลามาให้เร็วขึ้น จากเดิม ตั้งใจจะปฏิบัติการวันที่ 14 ต้องร่นกลับมาเป็นวันที่ 9 เหตุผลประการสำคัญนั้น เนื่องจากว่าระบอบทักษิณ ได้แสดงตัวอย่างชัดเจนแล้วว่า จะเป็นจะตายยังไงไม่ว่าผิดยังไงหมดความชอบธรรมยังไงมันเกาะเก้าอี้ไม่ปล่อยสักตัวเลยครับพี่น้องครับ แต่ที่สำคัญครับพี่น้อง เรื่องสำคัญที่เราจะต้องเรียกคืนอำนาจอธิปไตยนั้น เนื่องจากพฤติกรรมของกลุ่มโจรกลุ่มนี้ บัดนี้ปรากฏชัดเจนมากว่าเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มโจรและเป็นกบฏอย่างแท้จริง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังสองประการครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ ในเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัย ในกรณียิ่งลักษณ์ชินวัตร มีการย้ายถวิลเปลี่ยนสี เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อมีการย้ายถวิลเปลี่ยนสีไปแล้ว มีข้อกล่าวหา ว่ามีการดำเนินการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐธรรมนูญได้เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ตามคำร้อง ของสวไพบูลย์นิติตะวัน ในคำร้องของสวไพบูลย์นั้น มีหลากหลายประเด็น ประเด็นที่สำคัญประเด็นแรก ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีอำนาจในการรับไว้พิจารณา ประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะ ระบอบทักษิณไปสู้ และโกหกประชาชนมาตลอด ว่ายิ่งลักษณ์ยุบสภาวันที่ 9 ธันวาแล้ว เท่ากับพ้นจากการเป็นนายกที่เหลือรักษาการ รักษาการต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญและไม่สามารถจะพ้นตำแหน่งนายกได้แต่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าถึงแม้ยุบสภาไปแล้วความเป็นนายกยังอยู่เพราะฉะนั้นหลุดจากตำแหน่งได้ครับพี่น้องครับศาลวินิจฉัยชัดเจนมาก ไอ้พวกนี้ก็ไปบิดเบือน ว่าศาลไม่ให้ความเป็นธรรมบ้างอะไรบ้าง แต่ข้อที่สองครับพี่น้อง กรณีโยกย้าย ให้ถวิลเปลี่ยนสีออกจากเลขาสมช.เอื้อประโยชน์ให้เพรียวพันธ์ ศาลบอกเป็นการแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของญาติ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่เรื่องครม.ครับ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า รัฐมนตรีที่ร่วมลงมติด้วย ต้องผิดด้วย เมื่อผิดด้วย ก็จะต้อง ออกจากตำแหน่งหรือหลุดไปด้วยเพราะสิ้นสภาพ ตรงนี้สำคัญนะครับ ทันทีที่คำวินิจฉัยนี้ออกมา มีการคาดเดาต่างๆนานาว่ารัฐมนตรีหลุดกี่คนคนนั้นหลุดคนนี้ไม่หลุด ความเป็นจริงผมบอกกับพี่น้องครับ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้น ไม่สามารถที่ใครก็ตามไปตีความเข้าข้างตัวเองได้ วันนี้ กลุ่มนปช.เสื้อแดง ยังตีความเข้าข้างตัวเอง บอกยิ่งลักษณ์มี2ตำแหน่งเป็นนายกด้วยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยถ้าหลุดจากตำแหน่งนายกมันบอกว่าเหลือตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมอีกตำแหน่งหนึ่งพี่น้องดูมันตะแบงสิครับ แต่ไอ้นี่ไม่สำคัญเท่ากับว่า รัฐมนตรีร่วมคณะมันที่เป็นโจรไปหมดแล้วเนี่ย พยายามตีความว่าตัวเองอยู่ต่อ เช่นไอ้ปึ้งปลัดขิก มันบอกว่าตอนนั้นมันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตำแหน่งเดียว ต่อมามันได้เป็นรองนายกควบกับรัฐมนตรีต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นตอนมันลงมติมันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตอนนี้มันเป็นรองนายกมันวินิจฉัยเอาเองมโนเอาเองว่ากูไม่หลุดนี่ไอ้ปึ้งกับพี่น้อง ตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่าวันนี้ไอ้สอรส ซึ่งเราได้วิเคราะห์บอกพี่น้องไปแล้ว ว่ามันจะเป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อด้วยความยากลำบากมากเพราะเฉลิมหลุดไปแล้ว วันนี้สอรสมีข่าวว่าประชุม ไอ้ปึ้งปลัดขิกนั่งหัวโต๊ะ เรื่องแรกที่มันวินิจฉัยก็คือมันวินิจฉัยกันเองว่าปึ้งหลุดจากตำแหน่งหรือไม่และเมื่อวินิจฉัยเสร็จมันสรุปว่ายังไม่หลุดจากตำแหน่งครับพี่น้องมันยังอยู่ครับ ไม่มีใครยืนยันได้ ว่ามันคิดถูกหรือคิดผิด ประเด็นก็คือ ถ้าไอ้ปึ้งปลัดขิก ต้องพ้นจากตำแหน่งเพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับเมื่อวานนี้ วันนี้ ไอ้ปึ้งมีการสั่งโดยคำสั่งสอรส ให้ตำรวจ มีการดำเนินการ ไปดูแลสถานที่ตรงนั้นตรงนี้ ประเด็นที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าและเกิดขึ้นแล้วในวันนี้คือคำสั่งของมันชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และถ้าตำรวจทำตามไม่ว่าทำอะไรในวันหลังประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องกลับเพราะคำสั่งไม่ชอบกฎหมายครับพี่น้องครับ ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าพอมีข่าวเราชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้ ปฏิบัติการทวงคืนอำนาจยึดคืนเรียกคืนอำนาจอธิปไตย มีการสั่งตำรวจไปเฝ้าตรงนั้นตรงนี้ เดาว่า มวลมหาประชาชนจะไปตรงนั้นตรงนี้สั่งตำรวจกันใหญ่ คำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายใครปฏิบัติตามมีความผิดกฎหมายทุกคนครับพี่น้องไม่เว้นแม้กระทั่งตำรวจครับ ที่สำคัญ ไม่มีใครตอบได้ว่ารัฐมนตรีหลุดกี่คนเพราะศาลไม่ได้เขียนไว้อย่างชัดเจน ถ้าเกิดมีใครไปส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย สงสัยความเป็นรัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ แล้วเกิดก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยชัดเจน รัฐมนตรีคนนั้นซึ่งมันเป็นโจรจริงๆแล้วเนี่ย ไปเที่ยวสั่งราชการแล้วข้าราชการปฏิบัติตาม คุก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 อย่างเดียวเลยครับพี่น้องใครไปทำตามเข้า ผมจึงเตือนไว้ก่อน แม้แต่กระทั่งกกต.ผมจะบอกไว้เลย มีข่าวว่ากกต.จะหารือกับไอ้รัฐบาลเถื่อนชุดนี้ เรื่องกำหนดวันเลือกตั้ง ผมถามกกต.ครับ ว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าคนที่คุณไปคุยเนี่ยมันคือคนซึ่งหลุดตำแหน่งไปแล้วเพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญขืนไปเชื่อมันสิ่งที่กกต.จะออกกฤษฎีกาเลือกตั้งในภายภาคหน้าเป็นโมฆะอีกครับพี่น้อง เมื่อฟังได้อย่างนี้ ผมจึงสรุปณตอนนี้ว่า โดยข้อเท็จจริงแล้วประเทศนี้ไม่มีรัฐบาลอยู่แล้วครับพี่น้องไม่มีรัฐบาลอยู่แล้วครับ นี่จะเป็นข้อสรุปของมวลมหาประชาชน เมื่อไม่มีรัฐบาลอยู่แล้ว โดยรัฐธรรมนูญนั้น จะต้องมีการสรรหานายกรัฐมนตรี และ หาทางให้มีคณะรัฐมนตรีใหม่โดยเร็ว คำว่าโดยเร็ว จะไปรอให้มีเลือกตั้งหรือ ในเมื่อรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้เป็นโจรแล้ว ถูกคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ไม่รู้ตัวไหนจริงตัวไหนปลอมเกิดไปเชื่อตัวปลอมออกเรื่องเลือกตั้งไปก็เป็นโมฆะอีกดังนั้นรัฐบาลชุดยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นโจรสมบูรณ์แบบแล้วครับพี่น้องไม่เหลือสักตัวเลย เมื่อไม่เหลือ โดยรัฐธรรมนูญต้องมีรัฐบาลใหม่โดยเร็ว ถ้าจะมีรัฐบาลใหม่โดยเร็วทำไงครับ การเลือกตั้งยังเกิดขึ้นไม่ได้ จึงจำเป็นจะต้องมีรัฐบาล ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเกิดสูญญากาศเช่นนี้ โดยรัฐธรรมนูญ การมีนายกต้องให้สภาผู้แทนราษฎรเลือก แต่วันนี้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วครับพี่น้อง เลือกตั้งก็ยังเกิดไม่ได้ กกต.ก็หารือกับไอ้รัฐบาลเถื่อนไม่ได้ ทางออกจึงมีอย่างเดียวคือเจ้าของอำนาจอธิปไตยตัวจริงคือประชาชนต้องเรียกอำนาจกลับคืนมาอยู่ในมือของเราครับพี่น้องแล้วเดินหน้าเลือกนายกจากประชาชน นี่แหละ คือเหตุผล ที่เราจะปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้ ผมฝากข้อวิเคราะห์นี้ด้วยความห่วงใย ไปถึงใครก็ตาม ที่กำลังก้ำก้ำกึ่งกึ่ง แล้วยังเชื่อว่ายังมีไอ้รัฐบาลเถื่อนโจรชุดนี้อยู่บอกได้เลยว่าไม่มีแล้วการใดที่จะปฏิบัติจากวันที่มีคำสั่งคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้นไปเนี่ย จะ เป็นการกระทำที่เสี่ยงต่อการผิดกฎหมายทั้งหมดแต่ทุกอย่างจะจบได้ถ้าประชาชนเรียกคืนอำนาจอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3และตั้งรัฐบาลของประชาชนครับพี่น้องครับตรงนี้ชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ และอาจต่อเนื่องไปสู่วันเสาร์อาทิตย์นั้น จะเป็นเหตุการณ์สำคัญ มันเหมือนการช่วงชิงกัน เพราะวันนี้ระบอบทักษิณ พยายามทำเป็นเชื้อชั่วที่ฆ่าไม่ตาย ทั้งที่วันนี้เหลือแต่เงาแล้วเหมือนกับนักวิชาการเรียกว่าไอ้พวกผีหัวขาดกับพี่น้อง ไม่เหลืออยู่แล้ว แต่เราต้องปฏิบัติการ เพราะการปฏิบัติการนี้มีความจำเป็น วันนี้มีข่าวลือกันในไลน์อีก บอกว่ามีการตกลงกัน ระหว่างกปปส. กับระบอบทักษิณ ว่าให้คนนั้นคนนี้เป็นนายกผมตอบพี่น้องได้เลยครับว่ากปปส.และมวลมหาประชาชนรวมทั้งกำนันไม่มีการเจรจากับใครทั้งสิ้นกับพี่น้องครับทุกอย่างเป็นไปตามเจตนารมณ์ของมวลมหาประชาชนและเราจะยืนแข็งแรงอย่างนี้ นี่คือแนวทางปฏิวัติประชาชน ที่ตลอด191วันเรายึดถือแนวทางนั้นมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้น จากวันพรุ่งนี้ วันนี้ วันที่9ไปถึงวันพรุ่งนี้วันที่10และอาจต่อเนื่องอีกวันสองวัน กำนันสุเทพ พูดเปิดเอาไว้ประมาณ 4-5 วัน จะเป็นปฏิบัติการสำคัญ เวลาน้อยครับเหลืออีกนิดเดียว ชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว แต่แค่เอื้อมนี้ต้องอาศัยพลังของคนหลายล้านคนจึงสำเร็จครับพี่น้องไม่งั้นไม่สำเร็จสมบูรณ์ครับพี่น้องครับ การชุมนุมใหญ่ ที่ร่นมาจาก14มาวันที่9แม้อาจมีข้อกังวล ว่าหลายคนซึ่งเตรียมมาแล้วมาไม่ทัน แต่เท่าที่ผมตรวจสอบพี่น้องครับ ในบางภาคของประเทศไทยเหมาเครื่องบินกัน9ลำแล้วครับพี่น้องมาถึงพรุ่งนี้ เครื่องบินหมด รถไฟเต็ม รถทัวร์เหมากันเกลี้ยง สุดท้ายขับรถกันมาเองครับพี่น้อง และที่สำคัญ กำหนดเร็วอย่างนี้ก็ดี ไอ้พวกที่ดักเรือใบมันผลิตไม่ทันครับพี่น้อง เดี๋ยวเหมือนที่ราชดำเนินอีก อ้างน้ำท่วมก็อ้างไม่ได้เพราะไม่มีสถานการณ์น้ำท่วม ทุกอย่าง จึงเหมือนว่า เป็นใจกับแผนของมวลมหาประชาชน เดินมาตามขั้นตามตอน ทำสำเร็จมาทีละขั้นทีละตอนไม่มีอุปสรรคใดๆเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วัน ที่9คือวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงจึงสำคัญ ปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยนี้ กิจกรรมในวันพรุ่งนี้แต่ละกิจกรรม ผมจะชี้แจงร่วมกับท่านกำนันและแกนนำพรุ่งนี้เช้า และจะอธิบายทีละข้อว่ามีความจำเป็นอย่างไร วันนี้ใครก็ตามที่ดูทีวีอยู่ แล้วเกิดวิตกกังวล ว่าตรงนั้นก็จะโดนตรงนี้จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ตีตัวไปก่อนไข้ ผมบอกได้เลยครับว่า190 วันที่ผ่านมาก่อนถึงวันที่191มวลมหาประชาชนไม่เคยทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลมาก่อนครับพี่น้องครับทุกข้อมีเหตุผลรองรับครับพี่น้องและทำด้วยความรับผิดชอบ เราไม่เคยทำอะไรตามอารมณ์ ทุกอย่างมีเหตุมีผลที่ต้องดำเนินการทีละขั้นทีละตอนและตลอดเวลาที่ผ่านมาการกระทำของเรา นอกจากที่ลุงกำนันบอกว่าคำสั่งศาลแพ่งคุ้มครองแล้ว คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญยังคุ้มครองว่านี่คือการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญทุกประการครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นจุดแข็งที่สุดของการเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ทุกการเคลื่อนไหวทุกกิจกรรม ผ่านการขบคิดใคร่ครวญอย่าง เส้นทางจะอย่างไรบางคณะอาจไม่มีการชี้แจงเส้นทางล่วงหน้า แต่ขอให้มั่นใจครับ ว่าถ้าแกนนำเลี้ยวซ้ายท่านก็เลี้ยวซ้ายตามรับรองไม่ตกคูแน่นอน ทุกอย่างนำไปสู่ชัยชนะกับพี่น้องครับ ถ้า 9:09 น.ปฏิบัติด้วยความเข้มแข็งมีวินัยเชื่อฟังแกนนำอย่างชัดเจน มีการนำที่มีเหตุมีผลชัดในทุกจุด ชัยชนะก็จะมาเร็วขึ้นขอให้เชื่อว่า ทุกสิ่งที่เราทำ 9:09 น.นั้นประเทศไทยและทั้งโลกกำลังจับตามองและให้กำลังใจเรากับพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องคนไทยในต่างประเทศ ผมก็จะขึ้นมาบอกกับพี่น้องเท่านี้ครับคืนนี้ เพราะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมก็จะขึ้นมาบอกว่าตัวผมนั้น จะมีภารกิจรับผิดชอบอย่างไร แต่บอกได้เลยครับว่า ถ้าพรุ่งนี้ พี่น้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง วันที่เราจะกลับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปฉลองชัยชนะนั้นสั้นมากเลยครับพี่น้องครับสั้นมากเลยครับเส้นทางมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว เพราะหลายคนเนี่ย คิดว่าต้องเก็บของแล้วต้องย้ายไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไว้ฟังวันพรุ่งนี้ครับแล้วพี่น้องจะเห็นหนทางต่างๆชัดมาก มีคนถามถึง เรื่องวันที่9 9:09 น.กันมาก ผมก็บอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆครับ เราตั้งใจ14แต่พอเหตุการณ์แปรเปลี่ยนต้องกลับมาเป็นวันที่9มันบังเอิญมาตกเลข9แล้วพอดูเวลากันแล้ว ผู้รู้ก็บอกว่าวันที่9เวลาดีสุดต้อง 9:09 น.เอ้าตกเลข9อีก ผมไปนั่งนับวัน วันที่9 9:09 น.เอ้าตกวันชุมนุมวันที่191พอดีแม่เลข9เลขมงคลมาเป็นแผงเลยครับพี่น้อง จำได้ไหมครับ9 ธันวากำนันสุเทพอยู่เวทีแจ้งวัฒนะ พวกเราอยู่ที่ราชดำเนิน เตรียมตัวจะเดินไปทำเนียบรัฐบาล ตอนเช้าเกือบจะ9 โมงยิ่งลักษณ์ชินวัตรประกาศยุบสภา ไอ้พวกระบอบทักษิณนี้แพ้เลข9ครับพี่น้อง และวันพรุ่งนี้มันจะเจออีกครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจครับ ทุกอย่างผ่านการขบคิดใคร่ครวญเรียบร้อย เหลือการสื่อสารในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คืนนี้ นั่งฟังนอนฟังหลับไปแล้วตื่นเช้ามาด้วยความ สดชื่นแจ่มใสร่าเริงเตรียมความพร้อมไว้ ประมาณ 8 นาฬิกาเศษหลังเคารพธงชาติการชี้แจงภารกิจทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นและ 9:09 น.เคลื่อนทัพไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับพี่น้องขอบพระคุณครับ